พบกับชาบูปิ้งย่างสไตล์เกาหลีได้แล้วที่ Yuupot ชุมพร ไม่ว่าจะเป็นสายปิ้งย่าง หรือสายชาบู
ไปครับ ไปครับ อร่อย
ก็สามารถ enjoy พร้อมกันได้ ครบ จบ ในที่เดียว เพลิดเพลินไปกับเมนูกว่า 200 รายการ และมีน้ำซุปให้เลือกถึง 6 สูตรด้วยกัน วัตถุดิบระดับพรีเมียม สด ใหม่ พร้อมเสิร์ฟทุกวัน ร้านตั้งอยู่ที่ถนนเส้นวังไผ่ ขับตรงมาเรื่อยๆ ร้านจะอยู่ตรงข้ามกับโลตัสชุมพร มาง่ายใช่ไหมล่ะ ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นดีๆได้ที่เพจของร้านเรา แล้วมากันเยอะๆนะ